ก่อนที่จะไปชมคลิปอย่าลืมกดถูกใจตรงนี้ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามแบบนี้ให้พี่ส้มโอก่อนนะ สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้พี่ส้มโอจะมาทำสิ่งประดิษฐ์จากของเหลือใช้นะ วันนี้พี่ส้มโอก็จะมาทำเป็นกระปุกออมสินนะ อันนี้ก็จะเป็นทำจากของเหลือใช้นะ พี่ส้มโอเอาไปส่งครูด้วยนะ ใช้จริงเนาะ เอาไปส่งครูที่โรงเรียน เป็นสิ่งประดิษฐ์ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันเลย อุปกรณ์อย่างแรกนะคะ ก็จะมีกล่องลังกระดาษที่ไม่ใช้แล้วนะคะ อย่างที่สองก็จะเป็นสติกเกอร์นะคะ ที่พ่อพี่ส้มโอใช้มาเนาะแล้วมันเหลือ ก็เอามาใช้เป็นสติกเกอร์ติด อย่างที่สามก็จะเป็นสติกเกอร์ตกแต่งนะคะ อย่างนี้ นี่ แล้วก็จะมีสติกเกอร์อีกแบบหนึ่ง จะเป็นรูปผลไม้ แล้วก็มีกรรไกรค่ะ เดี๋ยวพี่ส้มโอจะเจาะรูตรงนี้เป็นที่หยอดเหรียญนะคะ นี่ไปเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลย นี่ค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เจาะรูเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะติดสติกเกอร์อันนี้ก่อนนะคะ เป็นสติกเกอร์สีขาวอันนี้ก่อนนะ ติดให้ครบก่อนเนาะ แล้วก็ถึงจะมาใช้สติกเกอร์ตกแต่งได้นะคะ เดี๋ยวพี่ส้มโอจะแปะนะคะ แล้วก็รีดให้มันเข้ารูปนะ พี่ส้มโอก็ไม่รู้นะว่าหน้าตาของกระปุกออมสินมันจะออกมาเป็นยังไง ออกมาสวยหรือเปล่านะ กดติดตามและกดถูกใจให้พี่ส้มโอด้วยนะคะ ที่ช่องพี่ส้มโอกับน้องแตงโมนะ นี่เสร็จแล้ว ฝั่งนี้เสร็จแล้วนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาทำอีกด้านหนึ่งนะ เดี๋ยวพี่ส้มโอจะแกะสติกเกอร์แล้วก็แปะตรงนี้นะ แกะเลย จับต้องระวังไม่ให้มันยับนะทุกคน เดี๋ยววางให้เท่ากันนะ เราแปะเสร็จแล้วนะ ต่อไปแล้วก็จะรีดนะคะ รีดเลย นี่เรารีดเสร็จแล้ว แล้วก็จะใช้แผ่นสีขาวอันนี้เหมือนเดิม มาพันรอบตัวนี้นะ พี่ส้มโอจะเริ่มพันตั้งแต่ด้านหน้านี้นะ ตรงรูหยอดเหรียญ เนาะ แล้วพอพันเสร็จแล้วก็ค่อยเอาคัตเตอร์หรือกรรไกรมากรีดออกนะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
นี่อย่างนี้ ไปเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลย นี่อย่างนี้นะคะเพื่อนๆ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ อย่างนี้นะ เดี๋ยวพี่ส้มโอก็จะเจาะรูตรงนี้นะคะ ให้เป็นช่องว่างสำหรับการใส่เหรียญนะ เดี๋ยวพี่ส้มโอไปเอา คัตเตอร์ก่อน พี่ส้มโอได้คัตเตอร์มาแล้วนะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกรีดกัน กรีดเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่ส้มโอนะคะ จะพับตรงที่ใส่กระปุกใส่เหรียญลงไปนะเริ่มพับเลย เรียบร้อยนะคะ ให้สะอาดให้เข้าที่เนาะ อย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นรูอย่างนี้เอาไว้ใส่เหรียญได้ นี่เพื่อนๆพี่ส้มโอก็จะได้ตัดสติกเกอร์ไว้แล้วนะ เอาไว้แปะบนกล่องลังนี่ อย่างนี้เลย ไปเดี๋ยวเรามาเริ่มแปะกัน นี่อย่างแรกเลยพี่ส้มโอก็จะแปะไว้ เอาลูกสองนะคะ แปะไว้ตรงนี้ ให้ตรงนะคะ จะได้หยอดเหรียญลงไปได้ถูกนะไปเดี๋ยวเรามาเริ่มแปะกัน เราต้องแกะ ออกก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่ส้มโอจะแปะสติกเกอร์ลูกศรนะคะ แปะไว้ตรงนี้เลยแปะเลย นี่แปะให้ตรงนะเพื่อนๆ ให้ตรงกับที่หยอดเหรียญของเรา เดี๋ยวต่อไปพี่ส้มโอจะมาติดสติกเกอร์ตกแต่งแล้วก็เขียนชื่อนะคะ นี่สติกเกอร์ก็จะมีเป็นอย่างนี้ รูปเจ้าหญิง รูปไดโนเสาร์นะคะ อะไรก็ว่าไปเนาะ ไปเดี๋ยวเรามาเริ่มตกแต่งกันเลย นี่คือสติกเกอร์ที่พี่ส้มโอก็เอามาตกแต่งเหมือนกันนะ อันนี้พี่ส้มโอไปรื้อดูในกระเป๋านะ ก็เจอเนาะ นี่เดี๋ยวเราเอามาตกแต่งด้วยเดี๋ยวพี่ส้มโอนะคะ จะเริ่มตกแต่งแปะสติกเกอร์แล้วนะนี่แล้วก็จะแปะไว้ตรงนี้ อย่างนี้นะคะเพื่อนๆ นี่ แบบนี้ไปเดี๋ยวเราไปเริ่มตกแต่งกันเรื่อยๆเลย อันนี้ก็จะเป็นรูปปลาวาฬหรือปลาฉลามนะคะ นี่แบบนี้ แบบนี้นะต่ออันนี้ก็จะเป็นตัวต่อไปนะคะ นี่เป็นเจ้าหญิงชุด นี่ก็เริ่มสวยแล้วนะคะ นี่มีตกแต่งแล้ว นี่พี่ส้มโอก็ตกแต่งไปแล้วบางอย่างนะ นี่เดี๋ยวพอเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่ส้มโอจะเอาให้ดูนะว่าเราเนี่ยตกแต่งเป็นแบบไหนนะ นี่แปะอันต่อไปไปเลย นี่แล้วก็อีกอัน อันนี้ก็จะเป็นเจ้าหญิงอีกตัวหนึ่ง ส่วนอันนี้ก็จะเป็นรถสำหรับผู้ชายด้วยนะ
สมุดเล็บขี้เหร่มากเลยลูกรับไม่ได้
นี่จะเป็นอย่างนี้นะ นี่แต่ละด้านนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็ชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ นี่แปะลงไปเลย นี่เสร็จแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นด้านที่หนึ่ง อันนี้เป็นด้านที่สอง อันนี้เป็นด้านที่3อันนี้เป็นด้านที่4แล้วก็เป็นอันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่จะเป็นอย่างนี้ ตรงนี้พี่ส้มโอก็จะใส่เขียนชื่อนะคะเด็กหญิงปกฉัตรบัวขายพี่ส้มโอนะคะเพื่อเอาไปส่งครูนะตรงนี้ก็เขียนเป็นกระปุกออมสิน อย่างนี้เลยขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวพี่ส้มโอจะเขียนชื่อนะนี่เป็นชื่อพี่ส้มโอเด็กหญิงปกฉัตรบัวไขชั้นป .2/2 นี่อย่างนี้นะคะ นี่เสร็จแล้วนี่ ข้างบนก็เขียนกระปุกออมสิน นี่ เป็นไงเพื่อนๆสวยไหมนี่เดี๋ยวพี่ส้มโอจะหมุนรอบๆให้ดูนะ นี่ นี่เลย ถ้าสวยก็อย่าลืมกดติดตามให้พี่ส้มโอด้วยนะคะเพื่อนๆวันนี้พี่ส้มโอขอลาไปก่อนค่ะอย่าลืมกดติดตามและกดถูกใจให้พี่ส้มโอด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย